สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Pissini Hansa Channel นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาลองทำเค้กชีสคีโตกันนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วง on diet นะคะ แต่ว่าอยากกินอะไรหวานๆ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ครีมชีสเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ตรงนี้อุณหภูมิห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดเลย ไข่ไก่นะคะ สองฟอง วิปปิ้งครีมนะคะ ใส่ทั้งหมดเลย อืม เต็มพอดีเลย ตัวนี้นะคะเป็นสเตเวียนะคะ สารให้ความหวานนะคะ แปดสิบ กรัม เกลือหิมาลัยเล็กน้อยนะคะ เท่าปลายช้อน ตรงนี้เราใช้แป้งอัลมอนด์นะคะ แทนแป้งเค้กนะคะ ห้า กรัม ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นวานิลานะคะ มาช่วยแต่งกลิ่นค่ะ ค่ะ ตรงนี้พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ละลาย ตัว ชีสครีมนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราจะให้สารสเตเวียนะคะ ไปช่วยละลายนะคะ เพราะว่าถ้ามันโดนกันกับน้ำตาลแล้วอ่ะ มันก็จะละลายง่ายขึ้นนะคะ ใส่เกลือไปพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้พอครีมชีสนะคะกับสเตเวียเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมตัววิปปิ้งครีมลงไปเลยนะคะ ค่ะ เบามือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเติมลงไปนะคะ ตอนนี้เราจะใช้ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะพอตัวครีมชีสนะคะกับตัววิปปิ้งเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ส่วนประกอบที่เหลือลงไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งอัลมอนด์นะคะ ห้า กรัม แล้วก็จะเป็นไข่นะคะ สองฟอง ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ ด้วยวานิลานะคะ สักฝาครึ่งนะคะ โอเคค่ะ เริ่มคนต่อเลยนะคะ ค่อยๆเบามือเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของ Pissini เหมือนกันนะคะ พอดีว่าช่วงนี้นะคะทำ คีโตนะคะ เข้าเผาคีโตลดน้ำหนักนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ผลเป็น ที่น่าพอใจนะคะ เพราะว่าทำมาเดือนกว่าๆนะคะ ตอนนี้น้ำหนักลดไป ห้า กิโลแล้ว วันนี้เราก็เลยอยากจะ มาแชร์นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะลอง ทำคีโตดูนะคะ เพื่อไดเอทนะคะ ก็ถือว่าได้ผลอยู่ค่ะ และอันนี้เราก็ อยากกินของหวานนะคะ ตอนนี้ก็เลยอลองทำดูนะคะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพิมพ์กันนะคะ วันนี้เราไม่มีหม้ออบนะคะ ตู้อบเราก็เลยจะใช้ ตัวหม้ออบลมร้อนนะคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ได้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพิมพ์ขนมกันเลยนะคะ ใช้กระดาษไขนะคะ เราขอพับสวยๆก่อน <laughs> ครั้งแรกนะคะตรงนี้ โอเคค่ะ พิมพ์เราก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เท ขนมนะคะ ใส่พิมพ์เราเลย เดี๋ยวเราจะไม่ใส่จนเต็มนะคะ ถ้ามันเหลือเดี๋ยวเราใส่พิมพ์เล็กอีก นะคะ โอ้ น่าจะพอดีเลย เนื่องจากว่าแป้งเราใช้เป็นแป้งอัลมอนด์มันจะไม่ค่อยละเอียดมากนะคะ จะไม่เหมือนแป้งเค้กโดยตรงเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะเขย่าเขย่าให้มันลงล็อกนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำให้มันสูงๆขึ้นมานิดนึงนะคะ เผื่อว่ามันฟูขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่อากาศกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้คนๆนะคะ ไล่อากาศให้ให้มันออกนะคะ ไล่อากาศข้างล่างให้มัน ขึ้นข้างบนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขอวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะที่ สองร้อย องศานะคะ เดี๋ยวเราจะวอร์มก่อนสัก สัก สามสี่ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเอ่ย อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่ทำ ขอให้ออกมาสวยๆ อร่อยๆนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เวลาที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ โอเค ยี่สิบ นาทีนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย นะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ เริ่มเห็นความแตกต่าง นะคะ ไปค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว จากรูปลักษณ์ภายนอกก็พอได้อยู่นะคะ ตอนนี้เราหลังจากที่เราลองเช็คๆดูมีเด้งๆนิดหน่อยนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ หรือว่าในตู้เย็นธรรมดาก็ได้ค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยมากินกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เย้
Handphone ah.
ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไป สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แล้วก็ชิมนะคะ ว้าว
นี่ตัวนี้สตรอเบอรี่เรานะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม สดๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะลองตัดไปชิมดูนะคะว่าจะเป็นยังไง น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เย้ ค่ะ วันนี้นะคะ Pissini นะคะ ต้องขอตัวเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เรามาทำขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มกันค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ